ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองครับหาง่ายครับโชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองก็ เดี๋ยววันนี้มาลองกล้องใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่า เมื่อกี้พี่ต่ายกำลังไล่ตอบลูกค้าที่อยู่ทางช่องทางเพจนะครับพอดีมีน้องๆท่านหนึ่งขอ รายละเอียดเกี่ยวกับไม่ใช่ขอรายละเอียดพี่ต่ายถ่ายเจ้าตัว MU-X คันละหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันในราคานี้เขามีเหรออะไรเงี้ยคือน้องน้องอยากเห็นอ่าก็พอดีพี่ต่ายกำลังจะเตรียม รถที่จะปล่อยวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้าถูกไหมครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามอ่ะเดี๋ยวแจ้งวันที่ก่อนเดี๋ยวหาว่าไม่บอกวันที่ก็กำลังจะไปแล้วแหละพอดีมาเจอคอมเมนต์หนึ่งพี่ต่ายถ่ายเจ้าตัว MU-X หนึ่งล้าน เก้าหมื่นเก้าพันให้ดูหน่อยเอออ่ะน้องอาจจะยังไม่เคยเห็นกำลังจะไปเห็นรถเขาเตรียมจะออกนะครับเขากำลังจะเอารถไปส่งที่บริษัทกันเป็นรถรถมีลูกค้าแล้วนะเออก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ให้เราถ่ายก่อน <laughs> ปกติเวลาที่พี่ต่ายถ่ายใช่ไหมครับก็จะเป็นคันที่อยู่ข้างหลัง ก็จะเป็นตัว The Onyx คันนี้แต่อ่ะคันหนึ่งล้านเก้าหมื่นก็เป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็จะเป็นสองคันนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตไปเปิดไฟให้วิบวับวิบวับนิดนึง อันนี้ไปยืมกุญแจเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นรถของเซลล์หนึ่งนะครับพี่ต่ายก็ขอยืมรถเข้ามาถ่าย อ่ะ ก็ คันที่ขอมานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยคันนี้ก็คือจะเป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะครับก็จะเป็นเจ็ดที่นั่งคันนี้ก็จะเป็นเจ้า MU-X เกียร์อัตโนมัติแล้วก็รุ่นนี้นะครับก็จะมีเฉพาะสีบรอนซ์เงินเท่านั้นหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเจ้าคันนี้นะครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทไฟตัดหมอกไม่มีให้นะครับแล้วก็หน้าของเขาก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะครับเป็นสี two-tone นั่นแหละนะครับสีดำกับสีบรอนซ์เงินถามว่า รถคันนี้มีความคุ้มค่าไหมด้วยราคาที่เขาถูกขนาดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าให้ความคุ้มค่าอย่างแน่นอนเลยกระจังหน้านะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีโลโก้ของ Isuzu ให้ในส่วนของตัวตัวไฟหน้านะครับ เจ้า MU-X คันนี้นะครับก็จะเหมือนกับเจ้าตัวไฟหน้าที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูวันก่อนก็คือเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับปรับสูงต่ำโดยอัตโนมัติไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ในโคมแล้วก็เจ้าไฟ daylight ก็จะอยู่ในโคมไฟส่องสว่างเช่นเดียวกัน เป็นแบบนี้เลยอ่ะเผื่อหลายๆคนนะครับที่จะยังไม่เคยเห็น อ่ะ
สวัสดีครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับครับขอบคุณครับ
เอาไปรีบไปจะถ่ายวิดีโอ พี่นันพี่นันพี่วุฒินันนะครับเป็นเซลล์รถใหญ่ก็ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ระบบความปลอดภัยเจ้า MU-X ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าถึงเขาราคา จะไม่แพงแล้วก็ไม่ใช่เกรดที่ท็อปสุดแต่ว่าทาง Isuzu ของเรานะครับไม่ได้ละเลยเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันนะครับลงทางลาดชันระบบช่วยควบคุมการทรงตัวแล้วก็แถมมาอีกถุงลมนิรภัยสองลูกนะครับมีมาครบแน่นอนเหมือนรุ่นท็อปๆแน่นอนนะครับ อ่าแล้วก็การออกแบบด้านเขาด้านข้างเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยบันไดข้างมีมาให้นะครับแล้วก็กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้อ่าทีนี้ เรามาดูในส่วนของเจ้าตัวล้อแม็กเขาบ้างนะครับเจ้าตัวล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นแม็กขนาดสิบหกนิ้วนั่นเองอ่า โดยเบอร์ยางที่เขาใช้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดูเบอร์ยางที่ใช้สิบหกนิ้วตัวนี้อ้าว ก็จะเป็นสอง สี่ ห้านะครับสี่ ห้า เจ็ด สิบ สิบหกนั่นเอง ไม่ได้รีวิวนานรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับในส่วนของระบบการสะเทือนของเขาเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าอ่าเป็นคอยสปริงทั้งสี่ล้อเลยนะครับ นุ่มครับพี่ต่ายลองลองขับดูแล้วนะครับตอนขยับรถมาจอดเนี่ยพี่ต่ายลองแล้วนุ่มมากนุ่มมากเออ ต้องลองต้องลองนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวราคาไม่แพงตัวนี้ครบจริงๆ ล้อหลังก็ขนาดเดียวกันไซส์เดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท่อไอเสียเขานะครับตัวนี้เราสามารถอ่าเขาเรียกว่ายังไงฮะซื้อตัวครอบท่อมาใส่เพื่อให้เขาดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ตัวด้านท้ายนะครับก็จะเป็นสี two-tone โดยด้านด้านอ่าด้านล่างนะครับเขาจะเป็นสี ดำแล้วก็ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองไฟท้ายเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้จะไม่มีสปอยเลอร์มาให้เหมือนเพื่อนนะครับ เนี่ยระบบความปลอดภัยครบ เวลาที่เราจะเปิด เปิดท้ายเปิดไงก็ตัวนี้ ตัวนี้เปิด นี่ เวลาที่พับก็ต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆอันนี้ในกรณีที่เรานะครับเดินทางกันสี่คนใช่ไหมครับด้านหลังเนี่ยเราก็สามารถบรรทุกสัมภาระได้มีกล่องอเนกประสงค์มาให้เหมือนกันนะครับเขาก็ไม่ใช่ย่อยเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์นะครับในการถอดยางอะไหล่ ตกแรงนิดนึง <laughs> แล้วก็นะครับที่นั่งด้านหลังนะครับเหมาะสำหรับน้องๆหนูๆหรือว่าอ่าเขาเรียกว่ายังไงผู้ที่มีสรีระไม่ใหญ่โตมากจนเกินไปนะครับจะนั่งได้สบาย คนคนตัวโตก็นั่งได้นะแต่อาจจะอึดอัดนิดนึง เอาจริงเขาเป็นรถครอบครัวเขาเหมาะสำหรับเด็กแหละ ว่าจะดึงเดี๋ยวมันต้องใช้แรงนิดนึงอ่ะก็ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับเวลาเขาเปิดประตูก็จะเป็นนี้ อะไรจ้ะพี่พา
ไม่มาชม
เอาชมพี่พี่พากว่าได้เลยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับเวลาที่เขาเปิดก็จะเป็นแบบนี้ คันนี้เป็นรถพร้อมส่งมอบนะครับแล้วก็จะเป็นซื้อในนามบริษัทแล้วก็ซื้อไปหลายคันแล้ว อันนี้มีการสั่งเพิ่มอีกอ่าคุ้มนะครับสำหรับคนซื้อไปใช้เองหรือบริษัทซื้อไปใช้ในกิจการอย่างนี้นะครับอ่าให้ผู้จัดการขับตรวจงานไซต์งานอะไรอย่างเงี้ยวิ่งระหว่างจังหวัดอันนี้คุ้มมากๆหรูหราด้วย อ่าทีนี้เรามาดูภายในเขาบ้าง นี่ ภายในของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็เริ่มจากตัวเบาะด้านข้างประตูก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ พี่พาพี่พาพี่พาผมฝากรบกวนเปิดประตูฝั่งนู้นสักสองบานให้ผมหน่อยเปิดเฉยๆเปิดเฉยๆอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายกลัวแสงสว่างไม่เพียงพอนะครับต้องรบกวนให้พี่พาเปิดให้โอเคขอบคุณมากครับพี่พา ครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าเขากว้างขนาดไหน ไม่ ไม่ธรรมดาบอกเลยนะครับของเพียบคันนี้ก็เริ่มจากตัวแผงด้านข้างประตูเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะตัวนี้ นะครับ นี่ แล้วก็กระจกปรับข้างก็พับไฟฟ้าด้วย ทีนี้เรามาดูเจ้าตัวเบาะละกันเบาะของเขานะครับก็จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมเลยไม่เก็บความร้อนนะครับสีดำเดินด้วยด้ายสีเทานั่นเอง รุ่นนี้นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ นี่พี่ต่ายให้ดูนิดหนึ่งนี่ ลูกค้าเอาไปใช้เยอะนะแล้วก็มีโหมดอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเราสามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วย แล้วทีนี้อ่า ด้านข้างแล้วก็ดูภายตรงภายในภายภายในคอนโซลนิดนึงนะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เครื่องเล่นนะครับเขาจะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม เป็นเครื่องแบบสองดินนะครับเป็นแบบ built-in เลย แอร์นะครับนอกจากออกแบบให้มีความหรูหราแล้วก็ใช้งานได้ง่ายด้วยพวงมาลัยเออตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ของเขา จะหุ้มด้วยวัสดุที่คล้ายๆหนังนะครับมาตรวัดของเขาก็จะเป็นแบบ Super Vision เป็นแบบนี้เลย อ่านค่าง่ายนะครับให้แสงที่คือถ้าเป็นสีส้มเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่เอาไปไหน <laughs> ไม่แวะโชว์รูมเรา <laughs> รถเราขาดตั้งนานต้องไปไหนกัน <laughs> เมื่อกี้ก็เป็นของ Isuzu นะไม่รู้ว่าเขาจะมาโชว์รูมเราหรือเปล่าสีส้มคือมองเรามองง่ายนะครับสีตัวนี้ อ่า ตรงไหนอีกทีนี้เบาะผู้โดยสารด้านหลังไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้เขาไม่มีหน้าจอ สิบจุดห้า นิ้วให้นะครับแต่แอร์นะครับก็ต้องบอกว่า เย็นทั้งสามตอนเลยทั้งสามแถวเลย อันนี้เดี๋ยวรีวิวเสร็จเดี๋ยวจะรีบกลับไปตอบคำถามต่อนะ ก็จะเป็นตัวนี้เบาะสามารถพับได้นะครับ เอาหาที่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ๋อพับตัวนี้พับตัวนี้ เนี่ย คือต้องสองมืออ่ะเออ นั่นแหละ เดี๋ยวมาพับให้ดูวันหลัง <laughs> ไปเครื่องก่อนดีกว่าไปเดี๋ยวจะได้รีบตอบคำถามลูกค้าท่านหอมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ท่านหอมผมฝากถือกล้องให้ผมแป๊บหนึ่งผมจะเปิดฝากระโปรง เออท่านหอมเปิดฝากระโปรงให้ผมก็ได้
เออ
เออ
ได้ก็ได้ก็ได้
จะถ่ายเครื่องให้ลูกค้าดู อันนี้พี่หอมนะครับก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรถบรรทุก เดี๋ยวพี่ต่ายจะให้พี่หอมพามาดูแลเกี่ยวกับการบำรุงรักษาเครื่องนะครับเอาไว้คลิปหน้า
เอาตรวจเลย
ครับผมขอบคุณมากครับพี่หอมขอบคุณครับผม ครับก็เครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นั่นเองแล้วก็มีแค่เครื่องตัวเดียวด้วยนะครับเป็นเครื่องขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี อันนี้ให้แรงม้าสูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าที่รอบเพียงแค่ สามพันหกร้อย รอบเท่านั้นเองในส่วนของแรงบิดนะครับเจ้ามิวตัวนี้ก็มีมากถึง สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองนะครับก็เป็นรอบเครื่องยนต์ที่กว้างมากๆนะครับก็คือตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบเท่านั้นเองนะครับสามารถใช้งานได้จริง ก็จะเป็นแบบนี้เลยโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบเข้าไปตอบคอมเมนต์ลูกค้าเพจนะครับลูกค้าเพจลูกค้าทั้งช่องอ่าแต่ว่าตอนนี้ก็ จะไปละไปเตรียมรถลูกค้าก่อนเดี๋ยวจะรีบไล่ทยอยตอบนะครับโอเคขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรวยๆเฮงๆเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ